โอเค
อ้าวสวัสดีมาดูแถวกันตรงนี้
ไปไปไป
โอเค
วันนี้ถ่ายคลิปสั้นๆเพราะเมมจะเต็มแล้วตอนนี้เจ็ดสิบตอนนี้มีเมมเจ็ดสิบห้า มีใช้ไปแล้วเจ็ดสิบห้าเหลืออีกยี่สิบห้า
เบสแถวโคตรเยอะเลยอ่ะ
แต่แม่งก็เต็มมึงเชื่อกู
แถวโคตรเยอะเลย
มีไฟล์ขยะด้วยใช่แถวเยอะมาก
<laughs>
ถ่ายถ่ายพี่เขาไว้ถ่ายพี่เขาไว้เก็บไว้ในความทรงจำ
พี่
ถ่ายคลิปรอบที่สองถ่ายคลิปรอบที่สี่ เมื่อวานไม่ได้ลง
กันอ่ะ
แล้วต้องลงวันเว้นวันด้วย ลงมาเลยหรือลงทีเดียวเลยสองคลิป จะดูนานๆ
เบสดูแถวนี้ดิโคตรยาวอ่ะ
โอเค เนาะ เราไปหาแทรกแถวกลับบ้านไปไป
เฮ้ยตอนนี้เรายังกลับบ้านไม่ได้
อ๋อเออ
แม่ยังไม่มารับมันยังไม่ถึงเวลา
เอาเล่นไปดูเวลาดิไปกี่โมงละ
แบบนะ
กี่โมงครับไป
เลขสิบห้ายี่สิบสี่
อ๋อสิบห้ายี่สิบสี่
เบสแถวไหนโอเคพวกพี่มาแล้ว
บ่าย ไป ไปเถอะไป
โอเคไปกัน
ตอนนี้บ่ายบ่ายสามยี่สิบสี่นะ สี่โมงก่อนแล้วค่อยกลับเมื่อวานไปกลับกี่โมงอะ
เออกลับ สี่โมงห้าโมง
ห้าโมงเหมือนเดิมใช่ไหม ทำไมเขาอยู่คนเดียวเดี๋ยวไป สวัสดี อีกรอบถ่ายคลิป
เบสเขากะจะถ่ายเขากะจะบอกเบสว่าตอนนี้ใช่ไหม กะจะถ่ายคลิปไอสาระหิน
อะ สาระเห็น
รู้สึกว่า มันมีหิน อยู่นะ
เห็นไปบอกว่าใน เฟซบุ๊ก แม่เห็นไปบอกในไลน์บอกไปจะทำ channel ไม่ใช่ไป ไปมีช่องของไปนี่ไปทำได้ไป
เพราะว่า เอาช่องเบสเนี่ยเขาจะเป็นทีมงานไงอะไรประมาณนี้
อ่า
เบสมีเพื่อนเราอยู่ข้างหลัง
อ๋อสวัสดีเจน
พี่เอิญก็มาถ่ายตอนนั้นแค่ถ่ายคลิปแล้วพี่เอิญก็ทำท่าอย่างเงี้ยเออถ่าย
เออ ถ่ายเจนวะ
ตองไม่เจอหามิวไม่เจอ
หาตองไม่เจอหามิวไม่เจอ
คุยกับใครเนี่ย
อ๋อโทรหามิว
อ๋อมิวไอแมวอะเหรอ
เออไม่รับช่างแม่ง
แล้วมิวอยู่ไหนอะ
มันบอกว่าไปเจอตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยเหรอ อ๋อเหรอ
เขาว่า ไม่ใช่โดนเพื่อน ไม่ใช่โดนเพื่อนหลอกนะเว้ย
ตอนนี้เราถ่ายมาแล้วสองนาทีครับท่านผู้ชม
ถ้าเกิดโดนเพื่อนหลอกเนี่ยบรรลัยเลยนะ
เมื่อกี้แจนโชว์เลขสองนะครับ ไอแจนไม่ได้ไฟหายแล้วใช่ไหมไปเอ๊ะแจนใช่ไหม แล้วไปอะหาย
เฮ้ยแต่ เออหายเบสนู่นออกมาจากโรงเรียนแล้ว
ใครเอามา ไม่เห็นมีใครเลยไป
ต้องเปิดเน็ตไปแล้ว
น่าเจนน
เจอ มาตรงเนี้ยตรงที่มิว
เอ๊ะเราไปตามเพื่อนมั้ย
ถามเขาไหมว่าเขาจะไปไหนกัน
เขาบอกว่าไปดูวงดุริยางค์
อยู่ดูวง
เบสระวังรถด้วยเบสเบสระวังรถระวังรถ
ในรถในรถเนี่ยรถเออ ไปไป
ห้องไหนกันคะเนี่ย
โอ้ เบส
<laughs>
เองเองรอดนั้นเนี่ยถ้าเกิดเองไม่มีเขา
รถเขาอยู่ตรงโน้นไปอีกไง ไปดูพวกแจกกับนุ่นกันเถอะไป
อ้าว อันนี้ไปจริงหรือว่าไปปลอมกันแน่เนี่ยคือ
จะไปดูไหมหรือไม่ต้องเดี๋ยวจะไปดูถ่ายโรงเรียนต่อ
เบส โอเคถ่ายโรงเรียนต่อ
นี่ รถใครมา
<laughs> บีบแต่ใส่กู
พี่ คู่ไปไกลๆวันนั้นใช่ไหมไป ไปเราจะไปดูโรงเรียนทางนู้นกันไปเขาไปไม่ได้ไปดูใช่ไหม
โอเค โรงอาหาร
ไปดูคลิปเบสแล้วแต่ไปไม่ได้ดูของจริงใช่ไหมไอ้ต้องไปดูของจริง
โอ๊ยการ
ฮะ อะไร
เบส
ถ่ายคลิป
เออ
เออ
ไปอยู่ยางวะ
เฮ้อ ขี้เกียจ หาเวลาว่างเสียตัว
หาเวลาว่างส่วนตัว
เอองานพูดเยอะเลยพูดพูดงงอ่ะ
นะครับสามคนนี้คือกลุ่มเก่าของเขาครับเราไม่ต้องมาสนใจเขามัน
อ่าพี่เอิญเดินมาแล้วเบสเบสเดี๋ยวพี่เอิญจะทำท่าถ่ายหรือเปล่าลองลองดูใหม่ลองลองเอาใหม่อีกที
<coughs> พี่ก็นึกไงว่าว่าแล้วอีกแล้วไปไว้เราไปหาถ่ายต่อ
<laughs>
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เรื่อยๆ
เออ
เองจะไปวงดุริยางค์เหรอ
เออไอ้ไฟมันทำอะไร
อืมอ๋อก็แบบ แล้วก็
แล้วมิวจะไปด้วยมิวอ่ะ
หมู
มิวไปแล้วมิวสมัครแล้ว
อืม
โอเคหมาวงดุริยางค์
ไปขอไม่สมัครก็ไปขอ
บอกตรงทำอะไรไม่ได้เลย
แจนกับนุ่นอยู่ห้องเดียวกันไหมเนี่ย ฮะแจน ไอ้แจน เฮ้ยมึงได้ยินกูไหมเนี่ย
<laughs> กำลังคุย
ทำมือเดี๋ยวกูถีบแม่งเลย อยู่ห้องเดียวกันกับนุ่นไหมเนี่ย
คนละห้อง
แล้วมิวอ่ะ เฮ้ยคือไม่มีเพื่อนแล้วห้องแจนมีเพื่อนไหมเนี่ย
มี
อัน
มึงมีปะล่ะ
มีตาตาคนเดียวไม่มีเลยเหรอ
กูไม่มีสักคน
เขามีนะเขามี
มีใครบ้าง
เออมีไปมีก้ามีบิ๊กแล้วก็
โอ้โห
มีบอสเออ
ใหญ่วะล่ะ บอสโอ้เพื่อนเก่าใช่ไหม
อืมบอสเพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่
เพื่อนเพื่อนใหม่หมดเลยมีแล้วก็มีหนึ่ง
อ๋อ
ไหนมิว
เพื่อนไปกินครึ่งห้องแล้วไปเขา
มิวไหนมิว
อ๋อ
บอกเกือบครบทั้งห้องแล้วกินไปแล้วครึ่งห้อง
มีอาอูด้วยใช่ไหม
ใช่กินไปหมดแล้วเอาลอยเลยแหละ ได้เพื่อนใหม่บวกวันนี้สี่คน
เบสน่าจะชวนอาอูไปถ่ายคลิปด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ดิ
เอาผมจะถ่ายแล้ว
ถ้าเกิดมีใจสมัคร
เราจะเดินตามพวกนั้นไปแล้วเราจะไปดูทางอื่นกัน
โอเคเขาน่าจะหาภาพหน้ามาก่อนพิมพ์ว่าหน้ากากอะไรนะแล้วก็มาแปะ
หน้ากากใหญ่บะ สามวันนี้เขาจะไปวงดุริยางค์ครับ <coughs> เราต้องเชียร์เขาให้เขาทำสำเร็จตามเป้าหมายนะครับ
เป็นผู้หญิงอะไรทำตัวไม่สุภาพเลย
ใช่วันนี้ต้องโดนเตะซะแล้วสิ
สรุปคือมิวเป็นทอมหรือเป็นผู้หญิงกันแน่เนี่ย
มันเป็นทอมครับจำไว้มันเป็นทอม
<laughs> จำไว้ว่ามิว เบสรู้เปล่าว่ามิวอ่ะมันจีบตุ๊ดด้วย
จริงเหรอ
ในไลน์เอแนทมันเป็นตุ๊ดด้วย
จริงเหรอ
มิวบ่นว่าใครห้ามจีบแนทเด็ดขาด
สุดยอด
สรุปคือมิวจะจีบตุ๊ดเหรอ
อือฮึประมาณนั้นอะ
เออมิวจีบตุ๊ดบอกว่าแนทผัวกูไม่ใช่แล้ว
<laughs> มันบ้าไปแล้วนั่นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นตุ๊ดด้วย
เป็นตุ๊ดด้วย
เออใช่
สรุปความจริงเพศหญิงแต่เป็นผู้ชายแปลงเพศ โอ้ตัวนี้มืดมากเลย
เฮ้ยเบส
นี่ฮะคือต้นต้นอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
นี่จะหาหน้ากากดูหน้ากาก
แล้วก็ยายบะไป แต่ร้านนี้ครับถ้ามองดีๆจะเห็นคนนั่งนะครับท่านผู้ชม ใครเห็นบ้างครับคนใส่เสื้อสีดำๆนั่งสามสี่คนครับ มีคนเห็นไหมครับไม่มีเลยเหรอ ใครเห็นครับบอกผมเลย ใครเห็นช่วยคอมเมนต์นะครับว่ามีคนนั่งหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเบสเขานั่งไง
นะครับมีคนไม่นั่งแล้วหนึ่งคน ยังไม่ครบสี่คนเพราะผมโกหกนั่นเองอี ตรง
เบส
ตรงด้านล่างของไปมีคำว่า love ด้วยดูสิ ยังไง love เนี่ย
อ๋อเลย
หัวขึ้นไปหน่อยไปจะถ่าย นี่ครับมีคำว่า love ด้วย รักใครไม่รู้รักใครชอบใครเชียร์ใครครับกดหนึ่งเชียร์ไปกดสองเชียร์พวกวงดุริยางค์ไร้สาระพวกนั้นครับท่านผู้ชม
เอกี่เอกี่ห้า
เอ็กโซ
เอ็กโซ เบสดูนี่มันมีชื่อคนอยู่ เซ ฮุน แบ็คฮอยอง ชายอน
อะไรไม่รู้นะไปนะแต่อันนี้มันมืดมากในกล้อง
ซูโฮ ไค ดีโอเลเฉิน
นี่ครับคือ ไม้ไทยตรงนี้คืออะไร
ตัวมิน
ตรงนี้คือที่ <gasps> โรงอาหารเก่าไปไหนไป
หายเก่าโอเค
นี่ไงที่ไปได้ยินเสียงเพลงมาจากตรงโน้น ห้องนู้นเราลองมาดูกัน
เบสเราเปิดเพลงประกอบฉากโคนันดีไหม
อ้าง <laughs> ไม่ผิด
เดี๋ยวเขาเปิดให้
โคนัน เปิดดิ
เพลงประกอบฉากโคนันแป๊บนึง
แล้ววันโดนลิขสิทธิ์แดกแล้วเว้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทำลิขสิทธิ์ได้หายไป ในการใส่ลิงก์ไว้ด้วย ไปเปิดมาเลยไปเนี่ยไปกำลังหาใน YouTube ครับ ดูสิโทรศัพท์เขาใหม่มากโทรศัพท์หน้าจอแตกครับท่านผู้ชม
โอเคนี่ไง
เปิดไปเลยเสียงดังๆกูไหม นะครับตอนนี้ยอดนักสืบโคนันกำลังเดินไปแล้วท่านผู้ชม
เบสเองส่งลิงก์ได้ใช่ไหม
อืม
เอ้ยเบสระวังพวกนั้นมาหาเนี่ย
ตื้อตื้อตื้อ
ตอนนี้ขอ skip ก่อนดีกว่า
อือฮึ อ่ะนู่นไงพี่
skip
สวัสดีพี่
เอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้โห
อ่ะพี่สีชมพูพี่ ทำไมสีหวานเหลวจังเลย
ดีเคหรือเปล่า
เอามึงกลับบ้านไงอะ
กลับบ้านแม่แม่มารับช้า
มันกลับห้าโมงแล้วพี่ไปไหนนะพี่
เรียนต่อ
เรียนต่อยังไม่จบอีกเหรอ
โอ้ยไม่จบ
เออพี่เรียนอะไร
ไงพี่มสองเหนื่อยไหม
เนี่ยครับ
ครับ
อยู่มหนึ่งเหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อย
ต้องอยู่ที่นี่ไปอีกสาม
วันวันที่สองก็ยังเหนื่อยเลยอ่ะเออ
เนาะ ยังเหนื่อยครับ ตารางเรียนมันโคตรเล็กเลยดูสิครับตารางเรียน มีพี่มีอยู่สองสองวันมีจันทร์กับศุกร์ครับเก้า ไปได้ไปหาถ่ายต่อเนี่ยบ้านพักครู
เลสเราเดินไปบ้านพักครูแล้วก็เปิดเพลงโคนันไปด้วย
ไป บอกแล้วว่าพี่โรงเรียนนี้ใจดี บางคนก็ไม่ใจดี
เบสเองส่งลิงก์เป็นใช่ไหม
ลิงก์อะไร
ลิงก์เพลงโคนันไง
อ๋อส่งเป็น เดี๋ยวค่อยแอดเข้าใน YouTube มันจะไม่ติดลิขสิทธิ์นี่ครับนี่คือบ้านพักครูตอนนั้นไม่รู้บ้านใครครับ
โอเค โอเคเริ่มใหม่เลยนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
เออ ในกล้องมันได้ยินหรือเปล่านะ
เองได้เปิดเสียงแล้วใช่ไหม
เปิดเสียงแล้ว เราไปดูทางนู้นดีกว่าตอนนั้นเขากำลังก่อสร้าง
โอเค
ในคลิปที่สองไปดูมาแล้ว เตอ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  เพลงคนนั้นประกอบฉาก
ดู โอ้ยพี่เขามอง
พี่ก็มองแล้วถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายคนมองถ่ายคนมองถ่ายคนมองพี่ก็มองถ่ายคนมอง
ไม่ใช่เราเป็นบ้านะ อยากบอกตัวเอง
เวลาสนุกจะตาย
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าหาความสุขเสร็จ
เออไม่ใช่คนบอกว่าเฮ้ยเปิดเพลงอะไรฟังวะเอ๊ะถ่ายไม่ได้โคตรควายอ่ะ
อืม
โหดูมาตั้งหลายปีใครถ่ายไม่ได้ก็โคตรควายอ่ะ
เนาะ ตื้อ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  เออวันนั้นมีวันหนึ่งไม่ฝันเรื่องโคนันบวกกับโปเกมอนบวกกับไรเดอร์โห ว่าอะไร ฝันว่าตัวเองมีวิวัฒนาการร่างเมกาเสร็จแล้วก็มีโคนันโผล่มากินยาอะไรไม่รู้
มัน
กลับไปร่างเดิมแล้วก็มีรันมีนู่นนี่เนี่ย คือฝันการ์ตูนที่ดูมาหมดเลย มีบัดดี้ไฟโผล่มาจากไหนไม่รู้ มีดาบยักษ์กาแคนทัวร์ไม่ได้เชื่อตกลงมาปุ้ม แผ่นดินแยก โคนันยิงเข็มยาสลบใจ แล้วถังขยะดิไปเรียงสีเลย เนี่ยไปกำลังคุยหาขยะกิน
กำลังสืบสวนขยะเฮ้ยใช่ไม่ใช่คน
มีคนตามเรามาสองคน
เฮ้ยเฮ้ยเบสเบสดูนี่สิ
อะไรโอ้สุดยอดไปเลย
อ้าวแมลงเว้ยเฮ้ยแมงเม่าเว้ย
มันหม้อลอยได้ครับติดก็
ตีกับยายแมงมุม
ถ้ามองดีจะเห็นใยแมงมุมครับนี่ ตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อ
ลั่นเลย
ในกล้องเราจะได้ยินนะเดี๋ยวลองไปฟัง
เออ
ตื้อดื้อดื้อ ไปไปไปต่อ
โอเค
ตื้อเดือนี่ที่ล้างจาน
ไปที่ล้างจาน เฮ้ยเฮ้ยเบสเราเจนกด้วยเดี๋ยวไปใช่
ซูมซูมซูมไว้ ทำไมไปไป
โอเค ใกล้จะจบแล้วเพลงเพลงใกล้จะจบแล้วเอง
เพลงอื่นมีเยอะแยะตึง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 
โอเค
ตกใจหมดตรงนี้นึกว่าตรงนี้โลงศพมะเนี่ยดูดีๆดิ
จบที
เนี่ย นึกว่าโลงศพ
เหมือนกับล็อกเกอร์อะไรสักอย่าง
อืมเป็นล็อกเกอร์พังแล้ว
ลั่นเลย
อืมไปเปิดเพลงต่อ เร็วเพิ่มความสนุกให้คลิป
เปิดเพลงคนนั้นต่อได้เปล่า
เพลงอะไรก็ได้เปิดเพลงอื่นก็ได้
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนเดินไปเดี๋ยว เพลงโดราเอมอนเออ
โดราเอมอนอ่ะอังอังอังตดเทวดามันเหม็นดิโอ้ยตดเหม็นจริงเนาะ ถ้าในโรงเรียนมีเซเว่นตรงเนี้ยมันจะมาทุกวันเลย
เพราะว่าเซเว่นได้กำไรแน่เลย
ถ้ามีโรงเรียนในถ้ามีเซเว่นในโรงเรียนอ่ะจะมาทุกวันเลย แต่ถ้าแต่เซเว่นห้ามห้ามขายอาหารเพราะโรงเรียนเขาขายอาหารให้จะขายพวกขนมได้ ถ้ามีก็ดีจะได้เติมเงินเกมอ่า
เอ๊ะ
เพราะชิ
เฮ้ยลั่นลั่นลั่น รู้สึกเหมือนกับตัวเองปัญญาอ่อนยังไงไม่รู้อะ
อืมเนาะ สจประ ประถิตอะไรไม่รู้
เฮ้ยประดิษฐ์
ประดิษฐ์เลย
เนอนง
<laughs> ก็เรียกกันนะ มันก็ถอดสูง
งบปี เบสดูนี่งบปีศูนย์สอง
สี่สองไหมอ่ะ
สี่สองเหรออ๋อ
อืม
นึกว่าศูนย์สอง
เออแต่มองในกล้องมันศูนย์สองนะดูดิ แต่มองของจริงมันสี่สองอ่ะ
สี่สองแต่เป็นศูนย์สอง
มันสี่หรือศูนย์ไม่รู้แต่มันคล้ายๆเลขสี่ มันเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เลขสองอย่างเงี้ยเขาเล่นฟุตซอลอยู่น่ะ
เบสดูนี่ดิ เราเดินไป ตรง
ตรงไหน
เราเดินไปรอบโรงเรียนนะเฮ้ยยังไม่รอบ
ไปดูอาคารหกก่อนถ้าจะรอจริงๆมอง
เนี่ย
ตอนนี้ดูแล้วนี่
โคตรปัญญาอ่อนเลยอ่ะเพลง
อืมเติร์ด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  จะพาไปดูที่ใหม่ครับท่านผู้ชมผมเพิ่งรู้ที่ใหม่จากคุณป้าทำงาน เขามีห้องส้วมด้วย
ป้านี่ใช่ไหม
ใช่อาคารนั้นมีห้องส้วม
เออห้องน้ำเขาจะบอกเบสเลยว่าเรายังไม่ได้สำรวจห้องน้ำ
ใช่ เมื่อวานยังไม่ได้สำรวจ
อ้าวเฮ้ย
ระวัง ระวังเขาระวังเขา
กลับไป เรามีเหตุนะ
มันมีคนเรียกไป ครับ ครับ พี่เขาเล่นตะกร้อนะ สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวอะไรแต่ก็ออกไป
พี่เขาใจดีจริงๆด้วย
อ่าเบสอันนั้นตรงรถคันสีขาวที่เขาบอกว่าให้เบสหนีหนีไอ้ตอนนั้นใช่ไหม
อืม
เอ้าคุณนึกว่าไฟ สุดคือมันไม่ไปคือมันจอด
เขาเล่นฟุตซอลตรงนี้แต่ฟุตบอลตรงนู้น แล้วเขาเล่นฟุตบอลหรือฟุตซอล ฟุตซอลฟุตบอลไม่เหมือนกันเนาะ
เพื่อวางแผนในสามย่าฟุตซอลมันแข่งสนามพื้น
อืมแต่มันเจ็บด้วย ถล่มแล้วเนาะ แต่ฟุตซอลเขาไม่ไม่รุนแรงเหมือนฟุตบอล ฟุตซอลเขามีความสามัคคีพอ
เบสจะ เบสจะเปล่ารถอะที่บีบแตรใส่ครูอะ
<laughs> ปีตัวนั้นใช่ไหม
เออใช่
ครูแม่งขับครูแม่งนั่นครูแม่งยิงขวางหน้ารถรถปีใส่กันพักครู ไอ้ดูห้องน้ำเถอะไป
เพราะอย่าเรียกเลยว่ารถมันผิดหรือคุณครูผิดกันแน่
ไม่รู้น่าจะ น่าจะรถมั้ง
คือเป็นคุณครูเขาจะเคารพกันใช่ไหม
อืม
แต่รถมันเป่าเตะใส่
<laughs> เลยไปชั่วมาก
เพิ่งเจอเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ไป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 ดูทางนี้กัน <laughs> ตอนนั้นมาเรียนยังไม่เจอนี่หว่า ก็คงเอามาเทมั้ง
เบสดูปูนสิดู เขาสร้างเหรอ
สุดยอดไปเลย เขาสร้างเอาอิฐมาเนี่ยพวกนี้เอาพวกอิฐบล็อกแบบนี้ มาช่วยงานนะ
เบสคลิปที่โหลดไว้แล้วยังไม่ได้ลบหรือเปล่าในแกลเลอรี่อ่ะ
ลบไปหลายคลิปแล้วลบไปเกือบหมดแล้ว ก็คือไปโหลดแล้วมันจะลบเลยเพราะมันจะถ่ายคลิปอื่นไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้มันจะเต็มไหมน่ะมาถ่ายน่าจะได้ยี่สิบนาทีมันเต็มแน่นอน ในสิบหกละประมาณนะ ในห้องน้ำหญิง นะครับท่านผู้ชม
ห้องน้ำหญิงใครกล้าสำรวจโคตรดีอ่ะ
อุ้ยเฮียลื่นตกใจหมดไอ้สัตว์พื้นตาดับมัวแต่มอง
เฮ้ยตอนนี้มีผู้หญิงเข้าอยู่เปล่า
พระนคร
พระ
อุ้ยว่าน่ากลัว สีเดียวอยากสีเลือด
พระพกร
ไม่ใช่นอนหนู
หรืออ้อพระนครเออใช่นคร แต่บางคนก็มองผิดเป็นพอพาน
จะน่ากลัวจริงนะนี่อะไรวะเนี่ย อิฐ นี่ห้องน้ำเขาโคตรเหม็นเลย หนึ่งทับสองอะไรเนี่ยกูปวดไหล่
เฮ้ยนี่มีคนวางหมากฝรั่ง
หมาฝรั่ง
ไม่เป็นไร
ลมเขาก็เปิดไว้
เฮ้ยที่โลกเปิดอ่ะดีแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ มันมันอ่านว่าอะไร
เอาไปดูแต่ห้องน้ำนี่ไม่น่ากลัวจริงนะถ้ากลิ่นมันก็เหม็นด้วย
ปอ วาย
แล้วมีใครมีขี่ด้านบนด้วยดู
อ่านไม่ออกอ่านว่าควร น่าจะเป็นยอยนาเป็นผู้ตกตัวเอออันนี้ผู้สา
อืม เนี่ยไปเห็นไปในกระจกด้วยเห็นตัวเองด้วยแต่หน้าตัวเองเป็นสีขาวแต่ เราไม่ให้เห็นหน้าเซ็นเซอร์หน้าไว้เซ็นเซอร์หน้า
เตือนนะ
เซ็นเซอร์หน้าผู้ชาย <laughs> ไปไหนไป
เบสเบสคิดยังไงอะมิวที่ชอบทำโชว์นิ้วกลางคิดว่ามิวเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นทอม
ทรอมครับท่านผู้ชมมี ห้องน้ำหญิงครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเราไปห้องน้ำหญิงกันไหมกล้านะ ห้องน้ำของผู้หญิง
ฟิว ฟิวเจอร์การ์ดบัดดี้ไฟ
ไป
โรงเรียนห้ามสูบเขต เขตปล่อยบุหรี่ตามกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในโรงเรียน
แต่ทำไมเห็นในห้องน้ำมีบุหรี่อยู่เลยตรงตรงที่เขาไปเฉียด
อือฮึ
ยู ที เอฟ
ใช่เพราะเมื่อเมื่อเที่ยงไปก็ไปแล้วเห็นพี่รุ่นพี่ก็สูบบุหรี่
อ๋อเบสเห็นแต่เขาไม่เห็นเลย
รุ่นพี่ก็สูบบุหรี่ นี่เขาทำอะไรไม่อยากไปยุ่งกับเขาเถอะ
เห็นครูวัดแบบว่าถ้าเกิดจะสูบบุหรี่ต้องบอกข้อดีของการสูบบุหรี่สามคนมาห้าห้าข้อใช่ไหม
มีด้วยข้อดีของการสูบบุหรี่
เห็นครูวัดบอกเงี้ย
มีแต่ข้อเสียไม่มีข้อดีหรอก
สำหรับคนที่อยากสูบบุหรี่อ่ะครูครูวัดบอก
อืม ครูเขาไปช็อต เพราะไม่มีข้อดีมีแต่ข้อเสียทุกอย่าง ข้อดีคือสูบแล้วปากเหม็น <laughs> ดีตรงไหนมัน
ป่าเม้นเผื่อไว้แกล้งคนได้
อ๋อโทรโทรโทร
แบบแกล้งสาวๆกำลังคุยกันเงี้ยแล้วพอคนมาพูด
บราวนใส่หน้า
นี้กัน
ดูสิไปคนเยอะมากเลย
ยังเยอะอยู่เลยเหรอ
ซูมให้ดูก่อน เยอะจริงเยอะจริงเสาธงสิดู ฮะจากตรงนี้ห่างเสาธงเยอะมากเลย ไปไปนั่งดูบนอัศจรรย์เลยไป
ตอนอ่ะ
อันนี้ดูบรรยากาศดีมากเลยไปเนาะ โอ้ยเหี้ย ไปดูสิ
เบส อยู่บ้านฉางใช่ บกวก็ทำ YouTube ด้วยนะแบบถ่ายคลิปลง YouTube เงี้ย
ใช่ไปรู้แล้ว เขาทำคลิปใน YouTube ด้วย
เขายังเห็น
มีคลิปผีด้วยนะไปเนาะ
อืมคุณตำรวจผีบกวยังไม่ได้ดูเลย เบสดูนี่ดิเชือกโดนทาสี แข็งเลยอะ
เฮ้อ
สีเคลือบ
สีมันแข็ง เชือกสีส้มกับเชือกสีเทา ครับคือสนามฟุตบอลบกวครับนี่ ให้ดูเลยจากจากโกครับ ส่วนสนามวอลเล่ สนามตะสนามตะกร้ออยู่โน่นแต่เขาไม่ตรงนี้ได้ไงเมื่อกี้ไม่รู้สนามฟุตซอลสนามบาส แล้วสนามฟุตบอลเขาจะซูมให้ดูเลยมันเยอะชิบหายไม่มันเราไม่ได้ซูมเลยทำขยายให้ดู ใหญ่มาก
แดดีแดดีแดดีแด
ให้ดูเหมือนโดรนแล้วครับท่านผู้ชม เป็นอะไรที่สูงมากใครดูออกบ้าง
เบสถือว่าโครงการแดอะ ตำรวจแดงจำได้อยู่ใช่